ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
โยก็สวัสดีทุกคนทุกคนอีกครั้งนะครับอยู่กับผมเกมเกมเมอร์นั่นเองนะฮะ
กับ Progress แปดสิบเก้า
วันนี้อยู่กับ
วู้ฮู้ Progress แปดสิบเก้า วู้ฮู้
เย่เราอยู่กับ Roblox นะฮะในด่านอะไรเนี่ย
The Jungle Obby นั่นเอง เย้
ทำไมหน้าตามันน่ากลัวยังมีปลาหมึกด้วยพี่เกตมันไปทางไหนอะ
ไหนอะปลาหมึกไหนอะ
ต้องทำอะไรบ้าง นั่นแหละปลาหมึกอยู่ข้างหลัง
ไหน โอ้โหเราต้องรีบไปแล้วล่ะ
ไปทางไหนบ้าง
เขาบอกว่าให้ไปทางนี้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  อือ อือทางนี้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 
ไปเลยไปเลย
ตื้อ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 
ตืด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 
ตื้อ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 โอ้ยมีประมาณยี่สิบสี่ด่านเองครู
ดีดีดี
ดีดีดีด่านไม่เยอะมากนะคะอือไปเลยวู้ฮู้เราจะมาบุกป่ากัน
ด่านแรกผ่านแล้วชึบ
โอ้โหปลาหมึกดูตาดิมองตามคุณครูด้วยอ่ะ
ชึบ ชึบชึบชึบ
อึบอึบอึบเย้มองตามคุณครูด้วยนะคะ
เฮ้ดีมากครับอยากยกตูดผมเลยมาจกตูดผมเลย
ไปเลยดีกว่านะคะ ตู้หูตู้เฮตู้หูตู้หูตู้เฮ ใครถึงก่อนชนะดีกว่าคุณครู
โอ้ย
ใครถึงก่อนชนะคุณครูใครแพ้โดนทำโทษ
โอเคได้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 เย้โดนทำด้วยอะไรตุยตูด
โดนทำโทษนะคะยังไม่บอกยังไม่บอก อึ๊บ
โอเค
ให้พูดเสียงตุ๊ดเป็นระยะเวลาสามสิบนาที
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบวินาที อึบโอ้โห โอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากบอกเลยอันนี้ยากนะคะ
เอาลองผ่านไปให้ได้ค่ะชั่วโมงนี้
ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูคะ
เอาตาย
เดี๋ยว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 ใจเย็นนะคะ อืดโอเค โอเคได้อืดโอเค ฮืดผ่านแล้ว
เอา เย้
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่ออ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่เราจะต้องชนะคุณครูพี่ลิงจะต้องชนะพี่ลิงใหญ่ อึบ คุณครู
เอ้าตายเฉย
ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ไหนล่ะคุณครูอยู่ไหนแล้ว
เอ๊ถึงตรงนี้แล้ว
โอ้โหนี่มันงูหรือเปล่าเนี่ยงูใช่ไหมโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัว
งูละเฮ
งูหรือเปล่าโอ้โหทำไมด่านนี้มันน่ากลัวอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ ฮะฮะละฮะละเฮเฮเฮ เฮฮะฮะ
โอ้โหด่านนี้น่ากลัวมาก ด่านนี้นะคะเหมือนเกดจะเคยเล่นแล้วนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรามาแข่งกับคุณครูนั่นเองนะคะเราจะต้องชนะคุณครูให้ได้ถ้าคุณครูแพ้ก็คือต้องพูดตุ๊ดสามสิบวินาที ฮึบ
เย่ผ่านแล้วแล้วตรงนั้นมีงูด้วยเหรอพี่เกต
วู้ฮู้มัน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 เป็นเหมือนต้นไม้กินคนน่ะหน้าตาน่ากลัวมากอ่ะ คุณครูสู้เขาคุณครู
อย่าแพ้เขานะนะ
เย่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 
นะเพราะฉันเชียร์อยู่เชียร์อยู่เชียร์อยู่ไม่ลุ้นไม่ลองดูลองดู
โอ้โห ลองดูลองด
ลองดู
ู
อยากเจอลูปู
เดี๋ยวคนละเพลงเดี๋ยว <laughs> อ่ะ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 เฮือตอนนี้นะคะ
อยากเจอลูปู อ่าไม่ใช่เหรอ
อยู่ที่ด่านที่เก้าแล้วเก้าแล้ว ฮึบ อึบ โอ้โหลาวาลาวาเลยลาวา
อืมภูเขาระเบิดเดือดฝุดๆเลยอะโคตรโหด
เดือดฟุดฟุด ฟุดฟุดเลยฟุดฟุด ฟุดฟุดเลยโหทุกอย่างยิ่งใหญ่อลังการแมปสวยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ทำดีมาก
เออทำดีอ่ะเจ๋งอ่ะอันนี้เจ๋ง อันนี้ยอมรับเลย
งับ งับ
อึบ อึบ อึบอ่าฮึบอึบการแข่งขันของพี่ลิงสองตัวฮึบ
กอกกอกเจ๊กอกกอกเจ๊กอกกอกเจ๊กอก
พี่ลิงขอกขอกเจ๊กขอกขอก อึบโอเคดูซิว่าใครจะโดนทำโทษนะคะ ฮึบ เออ อุ้ยตาย อึบ ฮึบ วู้ฮู้มาอีกแล้วคุณครู โอ้โหยากนะเนี่ย อืด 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 อืดโอเค คุณครูสู้ๆนะ
เออ
คุณครูโดนทำโทษแน่ๆเลยอ่ะคุณครู
ตาย มือ มือใหม่หัดขับ
หรือไม่ก็กินดอยคำ
เด้อ
ถ่ายรูปส่งมานะคะ
ตายคำด้วยนะน้ำในตำนาน
น้ำในตำนานนะคะไม่เอาดีกว่าพูดตุ๊ดท้ายคลิปนี่แหละ อืบ
พี่เก๋ไปไหนรอหนูด้วย
อืบ ไม่ถ้าฉันรอฉันก็แพ้นะสิ
รอเกาด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าคุณครูสู้เขานะ
เกตตรงตายจงตกไปในลาวาซะ
ตายหลายรอบแล้วเนี่ย ตายจนหงุดหงิดแล้วเนี่ย
ตรงพี่เกตลงเข้าไปในกองไฟ
ไม่
จมปากปลา
คุณครูอยู่ไหนอะลาวาปะ
ทำดิ่งสู่ท้องทะเล
อยู่ลาวาปะคุณครู
ผมอยู่บัน ผมอยู่บันไดตะเกียบนะ
บันไดตะเกียบอ๋อเฮ้ยใกล้แล้วโอ้โหตามมาติดติดเราจะต้องรีบไปตามมาติดติดเลย
วิญญาณยังตามติด
เออว่าเฮ้ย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 น่ากลัวเฮ้ยถ้าแพ้รอบนี้โอ้ยดีแล้วดีแล้วเราดีใจมากดีใจมากคุณครู
ตกแมปยาวๆครับเอ๊ รอด้วย
เดี๋ยว ไม่รอไม่รอเดี๋ยวใจเย็น
พี่เกดใจร้ายเด็กไม่ดี
ฮ่าฉันก็จะโดนทับโทษ
เขาหลังผมจะไม่ให้ ผมจะไม่ให้ขนมปังพี่เกด
เดี๋ยวใจเย็นไม่ใช่ลิง
อะไร
ลิงกินขนมปังเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันได้ข่าวว่าลิงมันกินอ้าตกลาวาอะไรจะเกิดคุยทำไม
เออ อ้าฮะ
โกงอ่ะหลอกเขา
อ้าฮะ
หลอกคุยเพื่อตกลาวาเลยโอ้โห
อ้าฮะ
แผนซ้อนแผนจะชัดป่านนี้ไปเวลอื่นแล้วมั้งงอน ตกลาวาเลยผมก็ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้มัวแต่
เรามาปั่นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
ฟังอยู่
พูดเอาใจก่อน
อืมแล้วหลอกผม
แล้วก็แล้วก็หลอกต่อ
หลอกเกินไปนะหลอกหลอกเลย
อือ
โอ้มีเลเซอร์ด้วยเหรอพี่เก๋ขอโทษ
อือ มีเลเซอร์ไม่ใช่เลเซอร์เลเซอร์ อือ
อุ้ยตายเลย
อือ อือ
คือเราต้องรีบไปใช่ไหมในเลเซอร์
วายวายวายนำไปไกลแล้วทุกคนนำไปไกลแล้ว สวัสดีนะฮาร์ดล็อกเกอร์เอาผิดคน
อ๋อคือต้องเดินคนละแบ่ง ต้องรีบไปให้ผ่านโซนนี้กัน
สู้สู้
อุ้ยชิบ
สู้สู้
ไก่ ชิบไก่ชิบไก่อ่ะ
ชิปไก่ไก่ไก่
ไก่มันมีสีขาสีตาเดินมา
ไก่มันมีสองขา เดี๋ยวไก่มีสี่เหรอ
สีติงเดินมามันทำหัวผุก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 โผโผ
มันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผไก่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 จ๋า
ได้ยินไหมว่าเสียงใครแก่นะพี่เกตแก่เสียงแก่
มาแล้วพี่ลิงจะไปแล้วทุกคนขอกำลังใจด้วยนะไปแล้ววู้ฮู้
แวบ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 
อ
แวบื
บเรียบร้อยโอ้โห
แวบ
โอ้โหเจอลิงเจอลิงทุกคนเจอลิง
แวบ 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 แวบ
เจอลิงยักษ์เจอลิงยักษ์โอ้โห
ไหนคนเจอลิง คนเจอลิงคนเรียกผี
พี่คุณครูเจอลิงยักษ์โอ้โห น่ารักน่ารักเลย
ไหนไหนลิงผมเจอไอ้ท่อนไม้เปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้
ลิงยักษ์ลิงยักษ์น่ารัก อือก็เก่าไม่แพ้กันหรอกคุณครู
อืม
<laughs>
เอ้าเวรกรรมลืมดูมัวแต่เดินนึกว่าน้ำไหล ปะโถพลาดไม่ได้เลย ทุกกับดัก
คุณครูโดนแน่คุณครูโดนแน่
เออเออ
คุณ <laughs> ครูโดนนับโทษแน่นอนเลย
เห็นลิงอยู่ใกล้ๆอยู่ไกลๆที่ปาย
คุณครูโดนแน่นอนเลยพี่ลิง confirm
เรายังไม่อยากตาย
ตู้หูตู้เฮตู้หูปะตู้หูตู้เฮ โอ้โห อีกแค่ด่านเดียวเกก็ผ่านแล้วนะทุกคน ตู้หู ตู้หูคุณครูสู้สู้คุณครูสู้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 วู้ฮู้
เฮ้ยเจอลิงแล้วสวัสดีลิง
โอ้โหอันนี้โคตรยากอ่ะอันนี้ยากมากห้ามตา โอ้ตายแล้วตายตายตาย เออ
ลิงจักจักแปลว่ารักจริงๆ
เรียกว่ารักจริงๆตุดุมตุมตุมตุดุดุมตุมตุม
เออมันเลือกของลิง
ปากติงลิง
เอ้าเวรกรรมตายเลย
อือหือ
โอ้ยน่าจะโดดข้ามได้นะ สองบล็อกสุดท้าย
อึบ อึบ
ชึบชึบ
อึบไปเลยนายไปเลยนายนายไปเลยอึบ
ชึบ ชึบ เอ้าเวรกรรมตายเลย
อึบคุณครูโดนแน่แน่
เออเสียใจ
เดี๋ยวถ้าเกิดเกตถึงเส้นชัยก่อนนะคุณครูต้องพูดตุ๊ดจนกว่าจะถึงเส้นชัย อึบ
โอเคได้
อึบ เดี๋ยว
จามครับแจม
ชามชามเขียวค่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำ
เอ้าชามขวาความคำ Go Go Power Ranger ตึงตึงตึงเออ
วู้ฮู้ อือ ไปก่อนเลยนาย อือนายไปก่อนเลยนะนายอือ อือโอ้โห ทำไมมันยากจัง
เอ้าเป็นกรรม
ยิ่งหลังๆยิ่งโคตรยากเลยอ่ะคุณครู
จริงดิ
จริง
พอมาตะเพก
ไปเลยดินายไปเลย อือ
โอ้โห
อือ
ทำไมทำไม จากวันนี้จะมีเรา
ใจเรา
เราและนา
เราและนา ยพี่ลิงไปดินายไปเลย
ย เกกันไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกัน
โอ้โห มันมันถึงได้
โอ้ยโอ้ย อ๋อ
มาคุณครูพูดตุ๊ดมา
ตายแล้วแค่ตอนนี้เดี๋ยวแบบกำลังจะไปถึงนะคะโอ้ตายโอ้ตายโดนผักค่ะผักมีประโยชน์
เอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กระโดดค่ะกระโดดค่ะกระโดดกระโดดค่ะพยายามกระโดดเข้าไปค่ะระวังค่ะโอ้ยโอ้ยระวังเจ็บอ้า
ตาย
ตายค่ะ
คุณครูต้องต่อแล้วล่ะค่ะพูดต่อนะคะ
ตายแล้ว ไอ้ เดี๋ยวงงค่ะอ้าวเฮ้ยชิบหายผิดทางค่ะ
โอ้ยผ่านว่ะคุณครูผ่านแล้วอ่ะ
ผิดทางค่ะ เจอ
ครูปิดเลยวู้ฮู
ก้็ตอนนี้แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Roblox นะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะจุ๊บจุ๊บสวัสดีทุกคนมั่ว
มาอย่าลืมกด subscribe ไปกับช่อง Grean Gamer กับ Progress แปดสิบเก้า แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบา
ใช่ค่ะเย่ค่ะเย่
ย เดี๋ยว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 
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย